ดูสิคะ เป็นจังไดจ้ะ คือมาสวยมางามแท้มุมนี้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป ที่ไหนคะอีโหน สวนสะออน
อยู่ที่สวนสัตว์อัน
หืม
สวนสัตว์อัน
ใช่ ในระหว่างเดินทางก็จะชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะ
อืมอืมอืม นี่ นี่นะคะ
ธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติกอไผ่ นี่จ้ะ อันนี้เป็นวิวธรรมชาตินะจ๊ะ นี่ค่ะ กอไผ่กอหญ้า เก็บวิวธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆทุกคน ที่เขา อากลากอยู่นั่นว่าเป็นหยังเด้อจ้ะ เหมือนนกก็ไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้
มันเป็นถุงพลาสติก
เหรอ กันอะไร กันนกเหรอ
ใช่ นี่ ที่ได้ยินคือเสียงรถนะคะ
วัวเป็นธรรมชาติภาคไปนู่น
นี่นี่
เออ
แน่นอนแน่นอน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นธรรมหน้าธรรมชาติจ้ะ
นี่นะคะ คนนี้ควาย นี่นะคะ ควาย ควายมีสอง ตัวเลยตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น ตรงนั้น ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
วัวอยู่ตั้ง
เพราะอีก มันดำ
วัวอยู่ตรง
ตรงนู้นก็มี โห แถวนี้เขาน่าจะชอบเลี้ยง ควายกับวัวนะคะ
อุ้ยนกอย่าว่ามีแต่อยู่ทงเด้อจ้ะ นี่ นกเด้อจ้าน่ะนก อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาที่นี่นะจ๊ะ อันมาถ่ากินหอดอันอยู่น้ำปลาอยู่มั่นจ้ะ อันนี้คือไร่มันนะจ๊ะ ไร่มันแต่นกก็มารอ เบิ่งจ้ะไปสิซูมมือเจ้าเบิ่ง นี่ โอ้ล่ะ เพิ่นมาล่อกินได้จ้ะ ล่อกินน้ำผูน้ำก้น ไปแล้ว นี่ <laughs> ไปแล้ว พากันบินไปแล้วได้บัด <laughs> ทุ่งนาธรรมชาติจ้ะ
ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆจ้ะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นสันเขื่อนนะคะ สันเขื่อนลำปาวจ้ะ ชาวบ้านก็จะเอาวัวควายมาเลี้ยง อันนี้เป็นวัวนะจ๊ะ นี่จ้ะ ถึง
ลำปาว
ตรงจุดนี้ก็จะเป็นที่ระบายน้ำของสันเขื่อนลำปาวจ้ะ จะระบายน้ำมาตรงจุดนี้นะคะ ที่ระบายน้ำของเขื่อนลำปาว เดี๋ยวเราจะพาไปดู ตรงที่
คนมาตกปลาตกเบ็ด
ก็เจ้าปล่อยน้ำลงมานี่จ้ะ
นี่คือเขื่อนลำปาว
ปล่อยน้ำลงมาตรงจุดนี้นะจ๊ะ
ก็ อาคารระบายน้ำจ้ะ
ระบายน้ำลงเพื่อไม่ให้เขื่อนมีปัญหาจ้ะ เป็นสันเขื่อนนะคะปล่อยน้ำลงไปเพื่อจะให้
ว้าวกูล่ะ คนก็คือบ่ยาก
ชาวบ้านจะได้ทำไร่ทำนา
ทำไมไม่กลัว
ทำมาหากินเป็นน้ำจ้ะ
สงสัยน้ำไม่ลึกมาก
ที่กักน้ำ ชาวบ้านก็มาหาปลาจ้ะ มาหาปลาตรงจุดนี้นะจ๊ะ สงสัยก็คงไม่ลึกเท่าไหร่ ชาวบ้านก็เลยสามารถลงไปตรงจุดนั้นได้นะคะ วิธีทำมาหากินจะ
เขื่อนลำปาวอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
มีปัญหา ยากแค่ไหนก็พยายามหากินนี่จ้ะ คือการหาอยู่หากินของคน
ลงไปไหนก็ลงไปหาอยู่หากินคน
ไทยของเรานะคะ นู่น อยู่ ข้างใต้น้ำลึกๆ น้ำไม่ปล่อยเยอะก็สามารถลงไปตรงจุดนั้นได้จ้ะ
ลงมาหาสาดน้ำ อยู่ที่เขื่อนลำปาว
นี่คือ ที่ปล่อยน้ำลง เป็นที่ระบายน้ำประตูน้ำนั่นแหละจ้ะ คือประตูน้ำของ สันเขื่อน อยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ เขื่อนลำปาวจ้ะ ตรงจุดนี้ค่ะ เหมือนสปริงเวย์จ้ะ
หาอยู่หากินเนาะจ้ะ
เขาเรียก นู่นหาอยู่หากินจ้ะ ตามทุ่ง ยากแค้นแค่ไหนก็พยายามหากินจ้ะ จะปล่อยน้ำมาตรงจุดนี้ละจ้ะ นี่ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นสันเขื่อน
ถ่ายอะไร
ตรงจุดนี้แหละจ้ะ ที่อ่างเก็บน้ำไว้
หึ
ข้างบนที่เรามองเห็นว่าปล่อยลงไปเมื่อตะกี้
ถ่ายรูปอะไร
ตรงจุดนี้ก็จะเป็นที่เก็บน้ำนะจ๊ะ
ไหน
น้ำเยอะมากๆจ้ะ ก็เลยระบายลงไปทีละนิดทีละหน่อย
เพิ่นหาปลาจ้ะ
เพื่อจะไม่ให้น้ำขึ้นมาก ถูกระบายล้น
สันเขื่อน
ทะลักจ้ะ สุดยอดมากๆของสถานที่ตรงนี้นะจ๊ะ ทั้งเก็บน้ำทั้งที่
ตอนค่ำ
ผู้คนทำมาหากินไปด้วยจ้ะ
ตอนเวลาค่ำอยู่ที่สันเขื่อนนะจ๊ะ นี่ เก็บวิวสวยๆมาฝากทุกคนจ้ะ กลับแล้วจ้ะ กากากา โน่นโน่นอีกา กากาว่าสัน
ไป ไป
ไปไปกลับบ้านอีกาเลยจ้ะ กาเรียกร้องกันกลับบ้านจ้ะ ดูวิวตรงจุดนี้สินอน
กลับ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 
ไปไปไปเขาเรียกเขาเรียกกัน กลับกลับ
ถ้าอ่านกลับ
พระอาทิตย์กำลังจะคล้อยต่ำลงไป
กลับก็แปลว่าเป็ดนะ
ไปแล้วจ้ะ กลับแล้ว อากาศไม่ร้อนแล้วตอนนี้ ไม่ร้อน
ไม่ร้อนจริงๆ
ใช่
จริงๆเหรอ
ไม่ไม่ร้อนแล้ว ที่สันเขื่อนอยู่กาฬสินธุ์เลยจ้ะ นี่แหละจ้ะซ้ำนี่ล่ะ อีสานบ้านข่อย ก็จะมีฟิวบรรยากาศ ซ้ำนี่แหละจ้ะ บ่มีอัน ใต้ห้องใต้หาดคือจังมัน แถวพัทยาหัวหินดอกจ้ะ ก็จะมีวิวบรรยากาศแค่นี้แหละ พ่อได้เบิง พ่อได้มีบาน้ำน้ำเพลินเนาะจ้ะ โอเคจ้า บ๊ายบายกลับก่อนนะจ้า
หนูจับได้ตัวนี้ หมุนล้อได้ด้วย
สวัสดีจ้ะ
หมุนล้อได้ด้วย
มันใกล้เกินเนาะ
หมุนล้อได้ด้วย
มาสันเขื่อนวันนี้ ก็จะให้มุ้เจ้าดู สวยๆด้วยจ้ะ
พระอาทิตย์ส่องแสง เต็ม อุ้ยน้องไม่ตายอ่ะ
เชจ้า สวัสดีนะจ้า มีวิวภาพดีๆก็จะเก็บมาฝากเพื่อนๆและพี่ๆป้าๆนะอ่ะจังสี่แหละจ้ะบ๊ายบาย